พระเจ้าผู้ทรงรักษาเขาทั้งหลายเหล่านี้พระเจ้าโดยความหวังใจนี้พระเจ้าและจะเป็นพยานถวายเกียรติแด่พระองค์ต่อไปขอบพระคุณพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนและต่อไปนะคะอยากให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเราค่ะ Kingdom of God นะคะเป็นบ้านที่เป็นบ้านหลังใหญ่ที่พวกเราได้มาอยู่รวมกันนะคะแม้ว่าเราจะเจอกันอาทิตย์ละครั้งก็ตามนะคะแต่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะอยากให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเราบ้านของเราที่เราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่ในปีใหม่ที่เข้ามานี้จะมีสิ่งดีมากมายจะมีผู้คนได้เข้ามาในบ้านหลังนี้อีกมากมายนะคะแล้วก็ทั้งการเติบโตทั้งการรับใช้ในคริสตจักรแห่งนี้นะคะที่เราจะเดินไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันอธิษฐานเผื่อผู้นำของเราด้วยแล้วก็คริสตจักรลูกๆคริสตจักรลูกด้วยนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะอธิษฐานร่วมกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับ Kingdom of God พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับบ้านหลังนี้พระเจ้าที่เป็นบ้านที่เปิดรับพวกเราทุกคนเข้ามาและเราทั้งหลายเป็นครอบครัวเดียวกันเราทั้งหลายเป็นพี่น้องกันพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดตั้งให้คริสตจักรหลังนี้พระเจ้า <coughs> เป็นพระนิเวศของพระองค์ที่เราทั้งหลายได้เข้ามาเพื่อนมัสการเพื่อแสวงหาพระองค์และพบพระองค์ร่วมกันที่เราได้มีโอกาสนำผู้คนได้เข้ามาในบ้านหลังนี้ให้มารู้จักสัมผัสความรักของพระองค์พระเจ้าขอพระองค์โปรดทรงอวยพร Kingdom of God กรุงเทพขอพระองค์โปรดทรงอวยพรคริสตจักรเอ่อ Kingdom of God จันทบุรีสกลนครอุตรดิตถ์ซีนายทุกๆคริสตจักรบ้านของพระองค์นั้นพระเจ้าที่จะมีจะเป็นแสงสว่างที่จะนำผู้คนเข้ามาในแสงสว่างนี้พระเจ้าเป็นแสงสว่างของโลกพระเจ้าเป็นได้รู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริงองค์พระเจ้าเที่ยงแท้ขอพระเจ้าโปรดทรงอวยพรผู้รับใช้ของพระองค์ทั้งอาจารย์ตีอาจารย์บู <coughs> อาจารย์ทอมอาจารย์แมวพระเจ้าอาจารย์ยี่อาจารย์แอล อาจารย์นัทอาจารย์แก้วอาจารย์ตี้ทั้งอาจารย์ตายด้วยพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะทุกๆคนนั้นที่พระองค์ทรงตั้งไว้พระเจ้าเป็นผู้นำเป็นผู้ดูแลเป็นผู้บริบาลพระเจ้าขอพระองค์โปรดทรงเสริมกำลังท่านทั้งหลายพระเจ้าที่เขาจะมีกำลังที่เขาจะมีสติปัญญาที่เขาจะมีการทรงนำที่มาจากพระเจ้าการทรงเจิมที่มาจากพระเจ้าขอพระองค์โปรดทรงอวยพรคริสตจักรของพระองค์ที่จะจำเริญขึ้นพี่น้องในคริสตจักรของเราจะเติบโตไปด้วยกันจะแข็งแรงไปด้วยกันเราจะหนุนใจซึ่งกันและกันเราจะอธิษฐานเผื่อกันและกันด้วยความรักพระเจ้าเราจะช่วยเหลือกันและกันด้วยความรักที่มาจากพระเจ้าเป็นแบบอย่างพระเจ้าขอพระองค์โปรดทรงอวยพรพี่น้องทุกคนที่จะเติบโตขึ้นในคริสตจักรแห่งนี้พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะเพื่อออกไปเป็นพยานเพื่อออกไปประกาศเรื่องราวของพระองค์เพื่อออกไปประกาศพระนามของพระองค์ร่วมกันขอบพระคุณพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็อยากให้เราอธิษฐานเผื่อ Love Project ค่ะ Love Project จะเป็นโปรเจกต์ที่สร้างบ้านหลังใหม่ให้เรานะคะ จะเป็นเราไม่ต้องเช่าที่นี้ จะไม่ได้มาเจอกันแค่วันอาทิตย์ แต่จะเป็นบ้านหลังใหญ่ที่เราจะอยู่ร่วมกัน เราจะมีพันธกิจมากมายเกิดขึ้นนะคะ อยากให้เราอธิษฐานเผื่อ Love Project ด้วยกันนะคะ แล้วก็พันธกิจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ ไม่ว่าจะเป็นพันธกิจกีฬานะคะ ฟุตบอลนะคะ หรือว่าพันธกิจสอนภาษาดนตรีนะคะ อยากให้เราอธิษฐานเผื่อ Love Project และพันธกิจต่างๆของคริสตจักรด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับ Love Project พระเจ้าโปรเจกต์นี้พระเจ้าโครงการนี้ตั้งไว้เพื่อที่เราจะได้สร้างพระนิเวศของพระเจ้า สร้างบ้านหลังใหญ่หลังใหม่นี้พระเจ้าที่เราทั้งหลายจะอยู่ร่วมกันเข้ามาทำพันธกิจของพระเจ้าเข้ามาร่วมกัน ระดมสมองในงานรับใช้ทุกอย่างพระเจ้าที่เราจะรวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระเจ้าขอพระองค์โปรดทรงเมตตาอวยพระพรพันธกิจทุกพันธกิจเพื่อที่จะนำผู้คนมาถึงพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นพันธกิจกลุ่มเซลล์ที่พี่น้องจะรู้จักกันและกันมากยิ่งขึ้นใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันและเติบโตในพระคำของพระเจ้ามากขึ้นขอพระเจ้าโปรดทรงเมตตาอวยพระพรพันธกิจกีฬาฟุตบอล พันธกิจ สอนภาษาดนตรีทุกๆพันธกิจนั้นพระเจ้าเป็นสิ่งที่ริเริ่มสำแดงความรักของพระเจ้าและนำผู้คนไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็ตามพระเจ้าที่จะเข้ามาในแผ่นดินของพระเจ้าร่วมกันพระเจ้าที่เขาทั้งหลายจะรู้จักพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าขอพระองค์โปรดทรงดูแล เสริมกำลังหัวหน้าพันธกิจทุกคนพระเจ้าที่มีส่วนในงานรับใช้ที่เขาอุทิศตัวทุ่มเทพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าเพื่อความรักของพระเจ้าที่จะกระจายไปถึงผู้คนอีกมากมายพระเจ้าขอพระองค์โปรดทรงอวยพรทุกๆพันธกิจและขอพระองค์โปรดทรงอวยพร Love Project ในเวลาของพระองค์ในการจัดเตรียมต่างๆพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะทั้งโครงสร้างทั้งผู้คนทั้งอุปกรณ์ทั้งการเงินการจัดเตรียมการจัดการทุกอย่างพระเจ้าอยู่ในพระหัตถ์และในวันเวลาของพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้านะคะในเวลานี้นะคะขอที่เราจะเตรียมใจของเราในการนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ค่ะ
เอเมนสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับอ่าผมนึกว่าพี่น้อง ไม่อยู่กับผมซะแล้วขอบคุณพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า แล้วดีใจที่ทุกคนอยู่ที่นี่ด้วยกันนะครับก็ก่อนนมัสการพระเจ้าขอทุกคนที่จะลุกขึ้นยืนผมอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสออกไปทักทายพี่น้องด้วยกันนะครับขอให้เป็นคนที่เรายังไม่ได้รู้จักนะครับออกไปทักทายพี่น้องด้วยกันสักห้าหกคนนะครับ บอกคนนึงบอกพี่น้องของเราด้วยกันว่า วันนี้คุณดูดีจังเลย โอ้โห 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 ทรงเปลี่ยนความเศร้าโศก ให้พลิกกลับกลายเป็นความยินดีชื่นบานทรงเปลี่ยนความทุกข์ใจ ให้ข้ามีความเปรมปรี ข้าจึงโห่ร้องบอก ให้เสียงแห่งความยินดีดังก้องไป สรรเสริญพระเจ้า และร้องเป็นเพลงบทใหม่ว่าพระองค์ดี พระองค์ดีทรงแสนดีพระองค์ดีเสมอไป พระองค์นี้และความรักมั่นคงนิจนิรันดร์พระองค์ดี เสมอไป พระองค์นี้และความรักมั่นคงนิจนิรันดร์โหด้วยกัน โอ้โห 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 โอ้โหความรักแสนยิ่งใหญ่ พระบิดาได้ทรงประทานให้เราไม่เคยหยุดยั้งไป สดทุกเช้าวันใหม่ ข้าจึงโห่ร้องบอกเฮ้ พระองค์ทรงแสนดีไม่เคยเปลี่ยนไป สรรเสริญพระเจ้า และร้องเป็นเพลงบทใหม่ให้เราร้องด้วยกันว่าพระองค์ดีเอเมน เสมอไป พระองค์นี้และความรักมั่นคงนิจนิรันดร์พระองค์ดี เฮ้พระองค์นี้ เสมอไป พระองค์นี้และความรักมั่นคง หาโหด้วยกันโหด้วยกัน โหโหโห เอเมน โหโหโห โหโห โหโหโหความรักแสนยิ่งใหญ่ พระบิดาได้ทรงประทานให้เราไม่เคยหยุดยั้งไป สดทุกเช้าวันใหม่ ข้าจึงโห่ร้องบอกเฮ้ พระองค์ทรงแสนดีไม่เคยเปลี่ยนไป สรรเสริญพระเจ้า และได้ เอเมนให้เรานมัสก การพระเจ้าด้วยกันครับพี่น้องพระองค์ เอเมน เอ้ ให้เราชื่นบาน เอ้ และความรักมั่นคงนิจนิรันดร์พระองค์ทรงเปลี่ยนความเศร้าโศกแล้วพระองค์ดี เอ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้พระองค์นี้และความรักมั่นคงนิจนิรันดร์ถึงความทุกข์ ถึงความทุกข์อยู่รอบกายเขาวางใจ พระสันถึงความทุกข์ ถึงความทุกข์อยู่รอบกายเขาวางใจ พระสัญญาถึงความทุกข์อยู่รอบกายเขาวางใจ พระสัญญาเพราะความยินดีจะมาในเวลาเช้า มาด้วยกันพระองค์ดีเฮ้ทรงแสนดีเฮ้พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมั่นคงนิจนิรันดร์มาสุดเสียงด้วยกันพระองค์ดีเฮ้ เฮ้พระองค์นี้ เสมอไป พระองค์นี้และความรักมั่นคงนิจนี้หันไปหาคนข้างๆและจับมือด้วยกันว่าพระองค์ดีพระองค์ดีเออ เฮ้ เฮ้ อ่าพระองค์นี้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันครับ ให้เราชื่นชมยินดีให้เรามีความสุขด้วยกันวันนี้มาพระองค์ดี เฮ้ และความรักมันคงสุดท้ายสุดท้ายพระองค์ดี พระองค์ดีเอ้ พระองค์นี้และความรักมั่นคงนิให้เราโห่ด้วยกันโห่ด้วยกัน โอ้โห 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 เอเมนเช้านี้ให้เราโห่ร้องสรรเสริญพระเจ้าเอเมน บอกคนข้างๆว่าให้เราโห่ร้องสรรเสริญพระเจ้า ให้เรานมัสการพระเยซู เอเมน โฮ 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 อีกครั้งอีกครั้งหนึ่ง โฮ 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 พระเยซู พระเยซู เชิญแผ่นดินของพระองค์ ให้พระทัยของพระองค์ เป็นจริงในเรา พระเยซู ไม่มีใครเทียมเทียบได้ ผู้ใจเพียงพระองค์เดียวขอสำแดงความรักราชาราชาเหนือฟ้าสวรรค์ เชิญประทับท่ามกลางเรา รัศมีครอบครองเป็นชัยแสงเรืองรองเราเชิญองค์ราชา ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ ลุกขึ้นสู้อยู่ข้างเรา ทรงเข้มแข็งเกรียงไกลพระนามเหนือนามใดเราเชิญองค์ราชาโห่ร้องด้วยกัน โฮโฮ โฮโฮ เอเมนชูมือถวายเกียรติแด่พระเจ้าเลยครับพี่น้อง พวกเราพวกเรา พวกเรา เป็นบุตรแห่งพระเมตตาเอเมน เพื่อพระสิริขอพระเยซู ให้จิตใจเราหันมา ให้ดวงตาเห็นพระ ยกขึ้นสูงราชาเหนือฟ้าสวรรค์เชิญประทับท่ามกลางเรา รัศมีครอบครองเปล่งฉายแสงเรืองรองเราเชิญองค์ราชา ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ลุกขึ้นสู้อยู่ข้างเรา ทรงเข้มแข็งเกรียงไกร เอเมนราชาเหนือฟ้าสวรรค์ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ เชิญประทับท่ามกลางเรา รัศมีครอบครองเบ่งใช้แสงเรืองรอง ฮาเลลูยา ฟ้าสวรรค์
ลุกขึ้นสู้อยู่ข้างเรา ทรงเข้มแข็งเกรียงไกรพระนามเหนือนามใดเราเชิญองค์ราชา
เอเมนให้เราโห่ด้วยกันโห่ร้องด้วยกันพี่น้อง โห่โห่ สรรเสริญพระเจ้า โฮ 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 ฮาเลลูยา โฮ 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 ขอความชื่นชมยินดีจะอยู่ในชีวิตของเรา ราชาเหนือสวรรค์ ราชาเหนือสวรรค์ เชิญประทับที่ อีกครั้งหนึ่งราชา รา ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ เชิญประทับท่ามกลางเรา รัศมีครอบครองเป็นชัยแสงเรืองรองเราเชิญองค์ราชา ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ ลุกขึ้นสู้อยู่ข้างเรา ทรงเข้มแข็งเกรียงไกล เอเมนราชาเหนือฟ้าสวรรค์ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ฮาเลลูยา เราเชิญองค์ราชา ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ ลุกขึ้นสู้อยู่ โหด้วยกันพี่น้อง โห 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 เอเมนร้องถวายเกียรติแด่พระเจ้า โห โห อีกสักครั้งหนึ่งด้วยกันพี่น้องโหด้วยกันโห โห พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้า โห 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 เอเมน ในเวลานี้อยากให้เราได้นึกถึง พระคุณของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเรา ที่ผ่านมาทั้งปี ผมเชื่อว่ามีหลายคนผ่านอุปสรรคมากมาย ผ่านความเสียใจ แล้วก็มีทั้งความชื่นชมดีด้วย ให้เราระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ครับ ใช้เวลานี้สักครู่หนึ่งอธิษฐาน แล้วก็บอกกับพระเจ้าด้วยกันครับ พระคำของพระเจ้าบอกว่า มีพระคุณของพระองค์แค่นั้นก็เพียงพอแล้วในชีวิตของเรา ทุกทุกครั้งทุกที่ที่ลูกต้องพบ อะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุข เท่าไร แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไป ได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่จึงเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอพระคุณ ไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอพระคุณเสมอ ไป ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกนั้นจะพบอะไร ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็นดังใจ หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็แน่ใจ ว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที ก็เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่จึงเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณโปรดให้ลูกขอบพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอบพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันครับพี่น้อง เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าก็มีเพียงพอในชีวิตของเราเสมอ โอ้ โปรดให้ลูกขอบพระคุณ ไม่ว่าจะเจออะไร ขอบพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณโปรดให้ลูกขอบพระคุณ ไม่ว่าจะเจอ อะไร ขอบพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุดใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบอีกสักครั้งหนึ่งด้วยกันพี่น้องด้วยเสียงของเราโปรดให้ลูกขอบพระคุณ ไม่ว่าจะเจออะไร เอเมน ขอบพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณหมดหัวใจ ผู้ทรงนำชีวิตของข้าออกจากความมืดสู่ความสว่าง ทรงอภัยทุกความพลาดพลั้งและไม่จดจำซ้ำเติมบาดแผล อย่าให้ข้าลืมพระคุณของพระองค์ ทรงนำชี